สวัสดี สวัสดีครับผมเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับที่กดติดตามในจองเตอร์เด็กเลี้ยงวัวทำเกษตรต้นน้อยทุกท่านครับ วันนี้วันนี้อากาศดีครับผม ก็มีโอกาสได้ขึ้นมาได้ขึ้นมาสวนนะครับและก็ได้มีโอกาสได้ซื้อต้นพันธุ์ทุเรียนหมอนทองมาหนึ่งต้นนะครับ แต่ก็ทำการที่จะมาปลูกในจองว่างจองเสริมนะครับ อ่านะครับ นี่ก็คือ ต้นขนาดราคาสองร้อยบาทนะครับ เป็นพันธุ์ทุเรียนหมอนทองนะครับ ผมได้ซื้อมาอายุผมตามตีร้านก็บอกว่าน่าจะปีครึ่งนะครับในระยะทุ่งดำนี่ครับ นะครับในระยะทุ่งดำนี่น่าจะปีครึ่ง ลักษณะที่ปลูกมานะครับจะเห็นว่าโคน จากโคนไปที่ใบก็จะมีลักษณะโล่งยาวเลยนะครับเพราะว่าที่ร้านก็เนี้ยเป็น ร้านขนาดใหญ่นะครับทุเรียนตั้งตั้งตั้งซึ่งก็เลยต้องตัดกิ่งหลางออกนะครับ ตัดกิ่งหลางออกเพื่อที่จะให้กิ่งใหญ่ก็ได้อยู่เนี่ยครับ วันนี้ผมจะพามาเพื่อนๆมาปลูกต้นทุเรียนกันครับ อ่าลักษณะต้นทุเรียนที่อยู่ใน ตุ้งดำนานนะครับแน่นอนเลยครับว่าต้องมีรากกดอยู่นะครับ พอมีรากกดอยู่นะครับเราจำเป็นที่จะต้องตัด รากกดออกนะครับ นี่ครับเพื่อนๆก่อนที่ผมจะปลูกนะครับผมก็จะเอาตุ้งลงไปลงไปไปลองดูวันนี้ลองดูก่อนครับว่า มันลึกไปไหมนะครับมันลึกเกินไปไหมนะครับถ้าไม่ลึกเกินก็ เราก็ทำการที่เอามาตัดรากกดครับ นะครับนี่ครับลักษณะก็ก็ลองใส่ดูครับ กายไอ้รากก็ลอยอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ไอ้ปลายใบหันไปทางทิศตะวันออกครับ นี่ครับ หันไปทางทิศตะวันออกนะครับผม เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับหลังจากนี้เราก็ทำการ ตัดรากกดครับ ตัดรากกด เดี๋ยวผมจะตัดรากกดให้ดูครับ แต่ก่อนที่ผมจะปลูกนะครับผมก็ได้ล้อมดินนะครับ รอบๆนะครับทำเป็นโคขึ้นมานิดนึงนะครับ จะปลูกเลยก็ได้ครับเพราะตรงนี้มันเป็นตีกวนนะครับน้ำไม่กั้งแน่นอนแต่ผมเนี่ยต้องการที่จะซับ รากก้องกล้วยบริเวณข้างๆนี้ออกด้วยครับก็คือซับรากกล้วยออกแล้วก็ล้อมดินขึ้นมาน้อยนิดๆครับ ยกเป็นคุกขึ้นมานิดๆครับนี่ครับดินสังเกตดีสังเกตดูนะครับว่าดินดีส่วนผมจะเป็นดินดีอุดมสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าดินซี่ช่วยนะครับ แล้วก็ไส้เดือนเยอะด้วยครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ เดือนทรายตัวใหญ่มากนะครับ มากเลยครับเดือนนี้เยอะมากครับก็ได้แดงว่าดินมันอุดมสมบูรณ์นะครับไม่มีสารพิษไม่มีสารเคมี นะครับนี่คือเดือนเดือนใหญ่มากครับไส้เดือนใหญ่มากครับ ก็เปลี่ยนเตรียมลุ่มเตรียมดินได้แล้วนะครับ เราก็เตรียมนะครับทำการตัดรากกดนะครับ เดี๋ยวผมจะตบไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะใต้ให้ดูไหมแป๊บเดียวครับ เมื่อเราแกะตุ้งไปเลยนะครับ เราก็ดูเลยครับเอามือแกวกแกวกไปเลยครับว่ารากก็รากกดก็อยู่ประมาณไหนนะครับ แกวกอ้าเลยครับว่าก็ รากกดเขาเนี่ยอยู่ประมาณไหนนะครับนี่ก็พอแควกแรดเราก็เห็นเลยนะครับว่า ลักษณะรากของเขาจะม้วนนะครับ รากกดคือรากตีงอตีม้วนอยู่ในในตุ้งนะครับ พอระยะที่เขา อนุบาลตั้งไว้นะครับมันนาน หลายเดือนนะครับพอหลายเดือนเป็นปีเนี่ย รากเขาก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ บางร้านคนจะก็เปลี่ยนตุ้งนะครับก็ก็ ทำการตัดไปบ้างนะครับแต่เนี่ยถ้ามันอยู่นานเกินคือคือ มันต้องอยู่ในนี้แน่นอนครับ ถ้าเราไม่ตัดเนี่ยครับทุเรียนเราจะหนังไม่เจริญเติบโตนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไหมครับ อ่านี่ครับ นี่ครับเราก็แกวกอ้าไปเลยครับ แกวกอ้าแกวกอ้าไปนะครับไม่ไม่ต้องตกใจว่ามันที่ตายนะครับ นี่ครับ นี่ลักษณะ ของรากที่กดอยู่ ผมยังไม่เจอรากนู้นมันตีนะครับ อ่า น่าจะไม่มีรากกดนู่นเลยครับแต่มันจะเป็นรากดำๆแบบนี้เลยนะครับ เจอไม่เจอรากกดแบบนู้นนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวครับ อ่านี่กับรากมัน รากกดเนี่ยอ่ะ นี่ครับเจอรากกดแล้วนี่ครับนี่รากคือตอนนี้รากกด ที่ผมมือผมอยู่นี่ครับ กดมวนอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดออกนะครับ มาเจอรากกดเลยก็ตัดออกนะครับ ตัดไปเลยครับไม่ต้องไม่ต้องกลัวก็จะตายนะครับก็จะแตกไม้ขึ้นมาเองครับ อ่านี่ครับอ่านี่คือรากกดจริงๆครับเห็นไหมครับ รากกดรากหนังรากม้วนอยู่ครับ ส่วนราก ไอ้แบบนี้นะครับถ้ามันเป็นที่ดำเลยก็คือเราสามารถที่จะตุ่มตัดตุ่มได้เลยนะครับ ถ้ามันดำเนี่ยเราตัดตุ่มไม่ได้เลยครับ คือดำนี่คือเขา ไม่สามารถที่จะหาได้เลยนะครับ รากดำคือรากดินนู้มันตายในหนาวเลยนะครับ ไอ้เขาแตกไหมนะครับเราคอยไอ้เขาแตกไหม อืม ได้แล้วเมื่อได้แล้วนะครับเราก็ดูนะครับ ดูจัดตรงรากนะครับ อ่าครับ เดี๋ยวผมจะปลูกให้ดูนะครับแป๊บเดียวครับ เมื่อเราตัดรากกดได้เลยนะครับเพื่อนๆเราก็ดูหั่นปลายใบนะครับให้ไปทางทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็กว้างกรอบครับกว้างกรอบ โดยให้ด้านที่มีเกล็บนี่ครับโหลไว้นะครับโหลไว้ไม่ต้องให้ปิดมืดนะครับ แล้วก็รอบๆตุ้งดำที่เรารอบๆเกล็บนะครับ เราก็ใจฝ่ามือก็ได้ใจกำมัดก็ได้ครับกดลงไปด้านข้างนี่ครับ รอบตุ้งดำนี่ครับกดเพื่อให้ดินเขาเน้นนะครับแต่อย่าไปกดตรงนี้นะครับอย่าไปกดด้านนี้นะครับตรงนี้เราปล่อยให้ อากาศ นะครับก็ปล่อยอย่าตุ้มดินก็ครับให้เขาได้รับอากาศ นะครับนี่ครับคือลักษณะที่ปลูกเร็ดเลยครับ การก็สำคัญนะครับในการที่ปลูกเลยนะครับก็คือเราต้องตัดรากกดนะครับ ตัดรากกด ถ้าว่าพื้นที่ที่มีลมแรงนะครับ เราก็หาไม้มาปักกำยันให้เขาดักนิดนึงนะครับนะเพื่อป้องกันไม่ให้เขาอยู่นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการตัดไม้มากำเลยนะครับสักหนึ่งเดือนสองเดือนนะครับเดี๋ยวก็ยก นะครับ อันนี้ก็ไม่มีได้มาครับ เล็กๆน้อยๆครับนำมา วิธีการปลูกไม้เผื่อนทำรับมือไม้นะครับทำรับมือดีเขา มืออาชีพที่เขาทำมานานแล้วก็ต้อง ก็กำตีจมจากเขาด้วยนะครับเพื่อที่เขามีเคล็ดลับดีๆ ส่วน มือไม้ที่กำลังงัดปลูกนะครับก็ เอาไปเป็นแนวตั้งได้ครับเล็กๆน้อยๆครับ ตัดรากกดออกหมด ถือว่าโชคดีกับใหญ่เดียว แต่ถ้าตัดรากกดออกไม่หมดนี่รับรองครับว่าใหญ่จ้า นี่ครับตอนกลางๆนี่นะครับ ใหญ่เดียวมาครับ ตอนกลางๆขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมกดเป็น กดติดตามกด แชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับขอบคุณมากๆครับ